เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนรักนักปั่นทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องโนหนึ่งสล็อตนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่เกม Double Fortune โชคลาภคูณสองนะเพื่อนกับค่าย พี จี นั่นเองนะครับผม อ่าเกมนี้เขาบอกว่าเข้า free spin แล้วมันจะมันจะจ่ายมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะแตกหนักนะแตกหนักแตกดีเขาบอกอย่างนี้นะ เขาบอกกันมานะเพื่อนแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าเข้าสองอันแล้วมันแตกอ่ะ มันจะคูณแปดแล้วก็คูณไปอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆใช่ปะ วันนี้ผมทุนมาสามร้อยบาทนะครับผมเริ่มต้นไป เปิดที่ bet สามขอดู free spin ก่อนโอเค โอ้ยเข้า free spin เลยเหรอ ยังพูดไม่ทันจบเลย <laughs> เข้าแล้วกดทีเดียวเข้า free spin งงมาก ก็ก็ดีนะแบบเออเอามาให้ดูหน่อย อ๋อถ้าถ้าได้ free spin ก็จะเพิ่มเพิ่มรอบหมุนอีกเพื่อนๆ โอเคแต่ยังไม่ยังไม่แตกพร้อมกันเอ้ยนี่ไงคูณแปดคูณแปดแล้วก็มาคูณกันอีกใช่ไหมเป็นคูณสิบแปดปะ เหรอ เอาไม่หยุดเลย จะได้รอบการหมุนเพิ่มด้วยนะเพื่อนๆถ้ามันอ่า เข้า scatter เอ้ยไม่ใช่เข้า scatter scatter หนึ่งตัวก็ เพิ่มรอบหมุนนะเพื่อนๆอย่างงี้คูณแปดปุ๊บ big win ปะ big win โอเครางวัลก้อนโตนะเพื่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ครับผม ถือว่าได้น้อยอยู่นะ ไม่เงินรางวัลรวมอะ น้อยปะไม่น้อยไม่น้อยเพื่อนอ่า bet สามสามร้อยเท่าสิบสองการหมุน สามร้อยสามบาทสามสิบสตางค์เพื่อนสวยเลขสวยเลขสาม โอเค ทุนมาสามร้อยตอนนี้หกร้อยแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อน เลิกเลิกได้ก็เลิกนะ ก็เลิกได้แหละก็ได้กำไรครึ่งหนึ่งแล้วอะเท่าตัวแล้วอะ ดูดปะเนี่ยเฮ้ยดูดคืนวะ ดูดคืนวะ bet สี่จุดห้าเลย เกมนี้จะเป็น bet bet แบบว่าอ่าเนี่ยมีจุดห้านะเพื่อน เจ็ดจุดห้าสิบสตางค์ไป เฮ้ยดูดคืนปะเนี่ยเอ้ยเอ้ย free spin ขอเถอะขอขอขอโอเค เอ้ย free spin เข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะ โอเค ก็โอเคอยู่นะถือว่าแตกนอกไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ free spin เข้าบ่อยอยู่นะเพื่อน อยากให้มันเข้าพร้อมแออนี่เอ้ยไม่โอ้โห ก็ยังงงๆอยู่นะเพื่อน ก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับผม เกมนี้ โอ้ย ก็ได้ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ รอบหมุนเพิ่มอ่ะ โอเค โอเค รู้เรื่อง รางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโต รางวัลซูเปอร์ จบไปที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าสตางค์ครับผม หมุนสุดท้าย โอเค จบสวยอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบแปดสตางค์เพื่อนๆ โอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอะ bet สิบห้าเฮ้ย scatter เฮ้ย เข้ารอบนี้พอแล้ว จบเลย โอ้โห ไม่น่าพูดเลย เข้ารอบนี้พอแล้ว โอ้โห เทอร์โบไปเลยครับโขม กดเทอร์โบแล้วกดเอ้ย เข้าเฉยเลย โอเค scatter เข้าดีมากเพื่อนๆ scatter เกมนี้เข้าดีมากๆอ่ะ แต่ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะแตก จะแตกดีหรือเปล่า โอเค ได้เพิ่มมาหนึ่งหมุน แล้วยังไง <coughs> เจ็บคอนิดหน่อยนะเพื่อนช่วงนี้ฝนตก รักษาสุขภาพกันด้วยนะเพื่อนๆ <coughs> โอเค เฮ้ย รอบนี้ได้น้อย อ้าว ได้รอบหมุนเพิ่ม bet สิบห้านี้มันควรได้พันห้าป่ะ แต่มันไม่ได้ไง มันได้สองร้อยกว่าบาท สิบสองการหมุนฟรีเงินรางวัลรวม สองร้อยสิบห้าบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์กับ bet สิบห้านะเพื่อน bet สิบห้านะเนี่ย ไม่ได้น้อยจังวะ กำไรมาหนึ่งพันแล้ว ทุนสามร้อยกำไรหนึ่งพันห้าสิบแปดบาทเพื่อน เอาไงดีอะ bet เจ็ดสิบห้าแล้ว เอา bet หกสิบสัก สัก สักห้าทีแล้วกันไปหนึ่ง เฮ้ย ยังไง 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 โอเค เลิก โอเค เลิก free spin เข้าดีมาก เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกก็น่าจะอย่างนี้ปะ เกมไหนที่แบบเออเล่นบ่อยๆ เล่นซ้ำๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้านะเพื่อน มันจะเกลือจริงๆแบบมันจับได้แล้วไงว่าเราเล่นบ่อย แต่ว่าเกมที่ไม่ค่อยจะเล่นนะเพื่อนแล้วคนอื่นไม่ค่อยเล่นกันอะส่วนมากแตกดีนะ ลองดูไม่เชื่อลองดู ตอนนี้ผมเล่นโอ้ย big win ผมเล่นอยู่ที่ห้าโมงหกโมงนะเพื่อนประมาณนี้ เป็นเวลาที่ผมชอบเล่นนะ รางวัล mega สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ เป็นเวลาเอ่อ ช่วงโบนัสอะ ช่วงแจ็คพอตมันชอบมันชอบมาเวลาเนี้ยห้าโมงหกโมงคนเล่นเยอะไง เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยได้เลิก หกพันหกพันเลยเหรอหกพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทยี่สิบแปดสตางค์เพื่อนโอเค หมื่นละ โอเค โอเคครับเพื่อนๆสิบสามการหมุนฟรีเก้าพันแปดร้อยหกสิบห้าบาท แปดสตางค์ โอเคเลยถือว่าเยี่ยมเยี่ยมยอด ทุนสามร้อยก็ได้กำไรหมื่นกว่าบาทเพื่อนๆกดไม่กี่นาทีไม่ถึงสิบนาทีได้มั้ง โอเคเพื่อนก็เป็นเกมน่าเล่นอีกเกมหนึ่งของค่าย พี จี นะที่มันมีมานานมากแล้วแต่ก็ไม่มีใครนิยมเล่นไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนเล่นกันอะเกมเนี้ย ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องโนหนึ่งสล็อตด้วยนะคะเพื่อนๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนอยากให้เล่นเกมไหน bet เท่าไหร่คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอยากรู้อะไรก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะเพื่อนๆฝากด้วยครับช่องโนหนึ่งสล็อตนะครับเพื่อนๆไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ